这里
啊，
下车，这里
你要在这里下车。
ก็อ่ะหน่อยก็อะไรได้เนี่ยก็
你不拿钱吗？
ก็อะไรได้เนี่ยก็
เฮาก็มาหลายคนเนาะแม่นหยังเออเป็นจั่งใดออกมาออกมาอยู่นอก
เปิดหูเปิดตาได้ยังอุ้ยมืออร่อย
นี่ทุกคนบรรยากาศอยู่คาสิโนอยู่สามเหลี่ยมทองคำเด้อทุกคนมื้อนี้ก็แม่นมื้อพักมื้อผ่อนสำหรับคนที่มาเฮ็ดเวียกอยู่สามเหลี่ยมทองคำทุกคนมื้อนี้ก็แม่นค่ำคืนวันวันเสาร์บ่บ่ค่ำคืนวันเสาร์เนาะแล้วก็วันอาทิตย์นั่นปกติอยู่ไผมาเฮ็ดเวียกอยู่เมืองตุงเพิงอยู่สามเหลี่ยมทองคำนี่นะวันวันอาทิตย์นี่พักเนาะวันที่พักเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้วสองโมงค่ำคืนเนาะพอดีว่าเลิกเวียกสิบเอ็ดโมงแล้วก็หัวหน้าเจเจอันผู้ที่ติดต่ออามือมามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะเขาเจ้าเราช่วงบอกว่าไปไปยังลีอยู่อยู่อันอยู่ตลาดนักเนาะอยู่ตลาดนักอันอยู่เมืองตงเพออยู่สามเหลี่ยมทองคำทุกคนก็เลยเฮามาหลายคนเติบประมาณแปดเก้าคนเนาะแปดเก้าคนแต่ว่าก็เขาเจ้าเข้าไปในแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมือสิตามสิตามลำน้ำเข้าไปเนาะบรรยากาศอยู่บรรยากาศอยู่เมืองตุงเพออยู่ตลาดน้ำมันเป็นแนวใดเนาะไปรับชมนำกันมื้อก็มาคำแรกนี่นี่บ่เคยมาจักเทื่อทุกคนเฮาก็มาเฮ็ดเวียกนี่ก็สิหกเดือนแล้วเนาะไปทุกคนว่ามันเป็นแนวใดเนาะตลาดกลางคืนก่อนอยู่แขวงบ่อแก้วเมืองตุงเพอเนาะอยู่สามเหลี่ยมทองคำเขาเอิ้นเนาะนะมื้อก็หาก็มาคำแรกเนาะอยู่นี่ก็นี่นี่ก็คือประตูโค้งทางเข้าตลาดนัดเนาะเห็นเขาเจ้าลงคลิปอยู่เนาะลง TikTok ลงเฟซอีหยังเนาะเห็นหมดอันนี้นะอืมเห็นหมดแต่ว่าเฮาบ่เคยมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองจักเทื่อเนาะมื้อนี้ก็แม่นมื้อมื้อมื้อแรกของมื้อเนาะมาสัมภาษณ์อันบรรยากาศตลาดกลางคืนซึ่งกว้างอิหยังภาษาจีนเนาะเขาตั้งภาษาจีนเนาะอันซึ่งกว้างนั่นน่ะมือก็บ่ฮู้อันนั้นก็ซึ่งกว้างนั่นตั้งกลางคืนบ่วะมือก็บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ภาษาจีนมือก็บ่ฮู้เด้อทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศข้างในเป็นจังไดเนาะ สุดยอดมันเลย คนหลายเนาะคนหลายเติบ จักแม่นคนจีน คนพม่า พม่ากัมพูเชีย คนลาวเต็มไปหมด บ่ว่าคนประเทศใดนะบ่ฮู้ บ่ฮู้เลย เต็มไปหมด อืมบ่องลิ้น แล้วก็นี่ก็คือบ่อนที่น้ำลิ้นเนาะเราซื้อของกินหรือว่าซื้อน้ำมา มานั่งลิ้นนี่นี่ก็ได้เนาะ ตอนนี้มื้อก็มัน มันย่างเลาะถ่ายรูปมาถ่ายคลิป ออกมานั่งลิ้น มาชมบรรยากาศมาถ่ายคลิปเนาะ นี่ก็คือยุโรปเด้อบ่อนมื้อก็มาฮอดยุโรปเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนี่ นี่ตอนนี้ตอนนี้มื้อก็มาฮอดบ่อนจุดจุดใจกลางของสามเหลี่ยมทองคำแล้วทุกคนนี่ตึกนั่งแหละเขาเจ้าเอิ้นสามเหลี่ยมทองคำเนาะคืออันตึกสูงๆกันน่ะเป็นคือเป็นดาวเป็นดาวเนาะอันเขาเจ้าจังเอิ้นสามเหลี่ยมทองคำเนาะ คือแต่ยุโรปทุกคนคือแต่อยู่สหรัฐพุ่นแหละมานี่นะคือแต่อยู่สหรัฐอเมริกาเนาะที่แท้มันอยู่อยู่ลาวอยู่บ่อแก้วนี่เอง น้ำกามันเลย นี่บนตึกนี่แหละเขาเจ้าเอิ้นสามเหลี่ยมทองคำจุดใจกลางของบ่อแก้วหรือว่าสามสามเหลี่ยมทองคำเนาะจุดใจกลางตึกนี้แหละ จุดสำคัญที่สุดแม่น ในที่สุดอามือก็มาฮอดยุโรปเป็นที่เรียบร้อยไง มาด้วยตัวเองเลยเห็นแต่คลิปเขาเจ้าเอาลงเนาะมื้อนี้มาสัมผัสด้วยตัวเองเลย ไปแล้วทุกคนไปซอกอัน ไปซอกจุสอนเขาก่อนบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าไปไสเนาะ มือย่างลอกมาถ่ายคลิปซื่อๆทุกคน เดี๋ยวไปตั้งห้าเขาก่อน อยู่พุ่นก่อน นี่เห็นแล้ว เห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วนี่ยังไปนี่นี่ว่าสิซื้อมักม่วงมานี่กินมื้ออื่นเนาะเมานี่ว่าซั่นสิบหยวนใส่นี่นี่นี่สิบหยวนชื่อเท่าไหร่บ่เงินกีบบ่ะเอาไหมเอาละวะเงินกีบเนาะหกสิบหกพันแม่นมาเอามาเอาซะด้วย เงินคากนิดนึงเนาะครับเอาไปมาซื้อซื้อมักม่วงเนาะอันกล่องละสิบสิบหยวนสองก้อนก็หกสิบหกสิบหกสิบหกพันกีบ
เอ๊ะบัญชีเขาโอนเงินออกบ่ได้นะ
อืม หกสิบหกพันกีบก้อนหนึ่งสามสิบสามพันเนาะ
มันมีบางเทื่อหั้นนะมันมีบาง เป็นจะได้หมด
มันซ่านะโอนมาโอ้คนโคตรหลายทุกคนบ่ว่าคนไทยคนพม่าจากคนจีนคนลาวเต็มไปหมดเนาะอืมบ่รู้ว่าเขาสิพาไปไสเนาะเดี๋ยวมื้อบ่ฮู้เลยเนาะเขาพาไปไสก็ไปนำแหละทุกคนเมืองเมืองจริงทุกคนบ่แม่นประเทศลาวนี่นะมานี่แม่นประเทศจีนแล้วทุกคนเครื่องคือสิแพงอยู่เนาะบ่มีแหละของถูกๆนะพี่นะ ໄປໃສນີ້ ໄປໃສນີ້
ผู้บ่าว เราเบิ่งผู้บ่าวผู้สาว
ว้าวกว้างอยู่ คนหลายหลายทุกคน คนเยอะมาก เอ้าก็มาบนเดียวจะไหนบ่บ่แม่นบอนเก่าบ่นี่ เอ้าเมื่อกี้ก็เห็นอันนี้ มีหลายอันหลายบอนเนาะ ผู้สาวจีน จักแม่นคนพม่าคนไทยคนจีนบ่ฮู้เนาะ อือว้าว ว้าวโจ้ยมีหยังวะนี่ เออมากมายทุกคน อยู่ลุ่นก็แม่นเครื่องเสื้อผ้าถ้าแม่นอยู่ลุ่มแม่นร้านขายเครื่องหมดนะบ่มีเลยเครื่องจะแสนหนึ่งสองแสนเนาะอันนี้เรายังบ่ฮู้เลยว่าเราจะเอาหยังเรารู้แต่ว่าเราบ่มีเงินซื่อๆทุกคนบ่มีเงินหยวนบ่มีเงินกีบ
มีสองร้อย
มีสองร้อยหยวนซื่อๆเราสิซื้อหยังได้สองร้อยหยวน
บ่สองร้อยหยวนท่านเอาไว้แบบเฮให้มันเงินเดือนออกก่อน
เพราะว่ามื้อมาก็ยังบ่ฮอดเดือนเนาะเงินเดือนยังบ่มีเทื่อเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวเราเบิ่งเราเบิ่งเดือนเดือนนี้เลยเอ้ยบ่แม่นก็แม่นตัวเดือนหน้าเอาเนาะ
เพราะว่า
เราเบิ่งเดือนหน้า
มายังลอกบรรยากาศเนาะเราเฮ็ดเวียกอยู่แต่ห้องก็เลยยังมากับผู้สาวล้วนๆผู้ผู้ใช้มือคนเดียวทุกคนเฮ้ยนุ่มตอนนี้เจ๊เอาซื้อของกินให้ให้เอากินเนาะทุกคนนี่ผู้อันผู้พาเฮามาเนาะเจ คนลาวคนลาวเจอันผู้นี้แหละผู้ติดต่อให้เฮากินยังตอนนี้เฮาก็ทานอาหารกันกินเนาะเจเจเขาเจ้าสั่งยังฮู้เลยบ่ฮู้เทื่อเนาะเจเจพามามื้อนี้เจพามา มาแล้วทุกคนมาแล้ว เจ อันนั้นน่ะเจทุกคน นั่นน่ะผู้ผู้เลี้ยงเฮามันเจ ไง เพิ่นว่าหยังนี่ แม่นหยังนี่
ยำจีน
ยำจีนเนาะทุกคน
ยำคนจีน
อาหารจีนอาหารจีน เบิ่ง ลองลองลองชิมเบิ่ง อร่อยไหม ทุกคน อืม อร่อยสุดยอด สอง หนึ่งสองสาม เก้าคน อันนี้เท่าไหร่ ห้าสิบแปดห้าสิบแปดหยวนบ่นี่ แล้วก็นี่นี่ก็คือสิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะ ถ้าเราออกมาเนี่ยเรา บ่กินบ่ได้ทุกคนนี่เบียร์ลาว หัวหน้าเดียวกันเนาะแต่ว่าเฮ็ดเวียกคนละบ่อน เฮาสามเฮาสี่คนเนาะนี่เฮาสี่คนเฮ็ดเวียกอัน ตึกหนึ่งแล้วก็ เขาเจ้าสามสี่ห้าคนนั้นน่ะเขาตึกหนึ่งเนาะเฮ็ดเวียกคนละบ่อนแต่ว่าบริษัทเดียวกันเจเจเดียวกันเนาะ มา เอาชั่ว แก้วมันน้อย แต่ก็แพง
ไปงาน แต่บ่เพื่อนอีกบ่แล้วใจเป็นบักเรื่องค่ะ
เอาไปกิน
เซ
อ่า ตลกเด็ด นี่คนไปพุ่น มาได้มันนี้มันจะได้ มันจะได้ กินฟรีเว้น
กินอิ่มกินฟรี กินฟรีมีคนเลี้ยง
เจเลี้ยงเนาะเจเจ
<laughs> เจ๊ใหญ่เลี้ยง
เจใหญ่เฮาเลี้ยงเนาะ คนประมาณสิบปลายคนนั่นเราซอก เราซอกหมดเด้หั่น เรา โอ้สุดยอดเลย เงินน่ะบ่ได้เบ้าอะไรเราน่ะสิเป็นเจแล้วนี่นะ
เจ๊โอมบอกจริง
อันนี้ในห้องน้ำ นี่แหละทุกคนตอนนี้ก็สิกลับแล้ว หนึ่งโมงสองโมงยังเนาะ เจ๊เจ๊ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อมื้อนี้ขอบใจมาเลี้ยงเด้อ <laughs> นี่แหละเดี๋ยวมื้อนี้ก็พักผ่อน มื้อนี้ก็นอนพักผ่อน ตกลงว่าเราบ่ได้นอนไหมมื้อนี้นะ เออ สองโมงแล้วทุกคนสองโมงกลางคืนนี่นี่ มาซุปเปอร์มาร์เก็ตอีกแล้ว มาแวะซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ
เข้าใจ
เฮาซื้อหยังบ่ซื้อ มากิน สองโมงสามเฮานอนสามโมงสี่โมง มื้ออื่นนอนเดี๋ยวนี้ก็สองโมงอ่ะ สองโมง มาซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วทุกคน อยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตแท้คนบ่หลายเนาะพุ่นคนหลายบ่อน บ่อนเมื่อกี้เราไป อยู่ตลาดนัดพุ่นเนาะคนหลายเนาะ อันทาผิวแล้วเรายังมี
เขาอยากได้
นี่เครื่องนี่อันนี้ราคา หนึ่งหยวนกับ เจ็ดแม่นหยังวะ อ่านบ่เป็นเนาะ
หนึ่งจุดเจ็ดหยวน
หนึ่งจุดเจ็ดหยวน
เด้เขาอยากได้น้ำหอมที่เห็นบ่บ่เขาขายอยู่ไส
แต่ว่าเงินกีบมันห้าพันกีบ
น้ำหอม น้ำหอมน้ำหอม ก็หนึ่ง
หอมเฮ้ บ่แม่น ก็ชอบแถวนี้แหละ